วัสดีครับ ผมพ่อดีใจดี วันนี้ก็กลับเอาคำคมเศรษฐีมาฝากแฟนๆ FC ทุกท่าน เพื่อเป็นแรงใจต่อสู้กับชีวิตประจำวัน หวังว่าคงมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อย คนลืมตัวก็เหมือนวัวลืมตีน คนเดินอยู่บนดินน่ะ ก็คิดว่าตัวเองบินอยู่บนฟ้า ดูถูกคนอื่นเขา คิดว่าตัวเองสูงสง่า แต่สุดท้ายก็ดูไร้ค่า เพราะกิริยาที่ทำ ตีนน่ะมันอยู่ต่ำ แต่มันก็พาไปในที่สูงได้ ปากอะมันอยู่สูง แต่มันก็สามารถพาเราออกไปในที่ต่ำได้ คนเราอยู่ให้มีศักดิ์ศรีดี ให้มีคุณค่า บ้าให้มีเหตุผล คนที่มีเป้าหมาย ตายไม่มีคนจำ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว สุดท้ายหากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องพ่อดีใจดีด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ